สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอน ก็วันนี้เรามากันทั้งหมด สี่คน ก็จะมีพี่เบิร์ดเบิร์ด
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็น้องต้นมันแล้วก็น้องเฟิร์สนะแต่น้องต้นมันกับน้องเฟิร์สก็ยังไม่ขึ้นมาเนาะพวกเขาทั้งสองคนก็คือไปทำ
กำลังเดินขึ้นมาอยู่แต่เราเดินขึ้นมาก่อนไง
ใช่ครับก็ วันนี้เราก็กลับมา location ยายปอบนะ
ครับผม
ก็ไม่รู้ว่ายายปอบจะอยู่บ้านหรือเปล่าก็ได้มาดูที่คนเมืองลับแลได้รักษามาไว้นะก็ คนเมืองลับแลรักษาก็น่าจะเป็นคนแล้วแหละนะ
ใช่ยายปอบ
ใช่พวกผมก็เอาของติดไม้ติดมือมาก็คือข้าวนะ เอาข้าวมาให้ยายปอบกินดู ก็โอเคครับก่อนจะเข้าไปก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปก็โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่านะเบิร์นะ
ครับผม
ไปครับพี่ๆเพื่อนอย่าเสียเวลาเลย
ไปครับพี่เอฟซี
ไปครับทุกคน
มีน้ำด้วยนะ
ใช่
นี่น้อง น้องเฟิร์นแล้วก็น้องต้นมันก็มาแล้วนะ นี่ก็น้ำ
นี่นะครับ
Let's go
ผมก็เก็บในกระเป๋า
เฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้
เดี๋ยว เอาเยอะ
มองไฟที่แบบ เฮ้ยนู่นไงคุณยายปอบใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวปอบนะทุกคน
ใช่ป่ะ
นู่นนะใช่ใช่ใช่
เขาไปไหนมาวะ
นู่นทุกคน
ยายครับ คุณยายครับ
กล้องเบอร์เบอร์ไปหน่อยพี่ๆเพื่อน ใครจะเอาข้าวขึ้นไหมฮะ
ผมจะได้
ไปประมาณเองอะ ลุยเลย
เอาไปให้ได้ไหม ให้ฝากทิ้ง
นี่นะ วี เอฟ ซี
นี่นะข้าวนะทุกคน
จะมีผัดเผ็ด
นะ
เนื้อหมูนะ
ใช่
ไปขึ้นมา
เอาเดี๋ยวน้องเฟิร์สที่ใช่
ใช่ประมาณนั้นนะ หรือเปล่า เออให้ ดูดูดู เดี๋ยวกินเลย
ข้าว
เดี๋ยวใช่ไหม
ข้าวมา ป้าเขาป้าเขาเคยกินไหม
พี่ไม่รู้อ่ะ
ลองให้ป้าเขากินดูอ่ะ ลองกินดูครับ ชอบชอบหรือเปล่า
ลองกินดูป้าตักตักเองลองบอกเขาดิเองปอกเองกินให้เขาดูคำหนึ่งดิ
นี่นะป้า นี่ นี่เลยป้าแบบนี้ ป้าต้องกิน ป้าเขามองจานเข้าแต่ป้าเขาไม่กินข้าวนี่ก่อน เหมือนป้าเขากินแล้ว
ลองกินดูครับ นั่นแหละ อร่อยไหมครับ
มีเวลาสวัสดี
อุ้ยเว้ยมีชเยอร์เหมือนละเกิดชเยอร์เนี่ย
โอ้ กัดกระดูกนี่คือแม่
กรึบกรึบกรึบเลยเนี่ย
ใช่พี่
ฟันแข็งแรง เขากัดกระดูกนี่ดังกรึบกรึบกรึบเลยนะ วี เอฟ ซี
ก็คือเราไม่ได้ขึ้นมาดูยายปอบก็คือนานอยู่เนาะ
เอาน้ำครับ
กูเพิ่งมาไม่นานนี้
ใช่ป่ะแต่ผม
มาช่วยเขากับสวนเมืองรับแล
อืมผมก็ไม่ได้ขึ้นมานะรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สอง ที่ขึ้นมาดูในอาทิตย์นี้นะ
ผมก็เดินไปไหนไม่ค่อยไหวนะพี่ เอฟ ซี เนื่องจากขาเนี่ยอักเสบนะครับ
ทำไมถึงผมไม่ลงคลิปหรอกก็คือตอนนี้อาการผมก็ยังไม่ดีนะที่วันนั้นได้มาถ่ายคลิปกับพี่เบิร์ดก็มีอาการนิดๆหน่อยๆนะยังไม่ค่อยหายตอนนี้ก็ยังไม่หายนะก็คือยังปวดท้องอยู่นะพี่ๆเพื่อนก็
น้อย
เป็นอะไรไม่รู้นะเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ก็ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลเลย
อร่อยไหมป้า
ก็ตอนนี้อาการก็จะมีช่วงๆนะที่ปวดแล้วก็ไม่ปวดวันนี้ก็ไม่ค่อยปวดผมก็เลยได้มาถ่ายคลิปให้
อร่อยไหมครับ
หน้าตาคือโหดมาก
พี่ๆเพื่อนได้ทุกคนได้ดูกันก็ที่ไม่ได้ลงคลิปไปก็ขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับ
ไม่รี
อ๋อ
ลูกมันบอกเวนนะยี่
ฮะ ลีชองเยเมอร์นะ
อืม
คือป้าเขากัดกระดูก
โยกเวนนะยี่
เตีย ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ไม่รู้ ประมาณ
ใหญ่เลยนะ
อืมเหมือนแกแบบเป็นอะไรอะเป็นปอบ
เหมือนแกหิวเปล่า
อืม
เพราะว่าแบบ
แกเป็นปอบก็ได้กินแต่ของสดเนาะ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยเปล่าที่แกกินข้าว
ใช่
ไม่จะแพ้
ก็คือครั้งแรกที่เราเห็นเหมือนกันเนาะ
เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะที่ได้เอาข้าวมาให้ปอบ
ใช่ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นไก่นะไก่ดิบ
อ่าใช่ใช่ก็คือลองเอาไก่สุกมาให้แกแกไม่กินเลยเนาะ
แกโยนทิ้งเนี่ย
ใช่
คลิปนั้นนี่ไม่รู้ว่า พี พี เอฟ ซี จำกันได้หรือเปล่า
อืมแต่ผมก็ไม่ได้มาถ่ายด้วยนะ ก็ได้เห็นคลิปพี่เบิร์ดไปนะคือยายปอบคือโยนทิ้งเลยนะพี่ๆเพื่อน
โยนเลย
ที่ห้องลงไปข้างล่าง
เองคอยดูแกกับตรงนั้นก็ได้สมัน
โอเค
น้ำอะไรเอ่ย
น้ำเกี่ยวกับข้างๆเราเนี่ย
ใช่ไหม
ยุงเยอะนะ
เยอะเยอะยุงเยอะมากพูดเลย
ป้ากินข้าวเสร็จนี่จานจะเอากลับหรือว่าเก็บ
เอา
เอา
ไว้เขา
กลับสิ
กลับนะเอามาให้แกรอบล่างไง
อ๋อ อันนี้เราจะไม่ใช้ใช่ไหม หรือว่าใช้
เราก็ล้างเก็บปกติ
อ๋อ
เพราะแกก็ไม่ได้แบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วอ่ะคนเมืองรับแลมาช่วยรักษาแล้วอ่ะ ใช่ไหม
แล้วคนบ้าเมืองรับแลอยู่ไหนครับ
คนรับแลน่าจะมาหาแกเองลองถามแกดีว่าคนรับแลมาหาแกบ้างเปล่า
คุณคุณป้าเมืองรับแลไม่ถามนะ
ตอบไหมประมาณ
ไม่ตอบเลย เหมือนเขาจะไม่สนใจผมเลยนะเขาจะสนใจแต่ข้าวนะ
อืมปล่อยให้เขาเขารับประทานก่อนก็ได้ค่อยถามเขา เดี๋ยวมันยังไงอะจะเสียมารยาทนะ
แกกินข้าวใหญ่เลยดีต้นไม้
โห คือ ข้าวนี่เอามาเยอะนะอันนี้จะหมดละ
จะหมดละ
อืม
ใช่พี่
น่าจะหิวจริงอ่ะ
กระดูกนี่เขา คายคายเป็นชิ้นบางบางชิ้นนะทุกคน
อืม
แกน่าจะหิวจริงอ่ะพี่ว่า
ใช่คือเข้าใกล้กระดูกนี่คือโอ้โห
แกน่าจะหิวจริงนะ
ลั่นเลยนะ
วี เอฟ ซี อืม ชิ้นใหญ่เลยอ่ะ
ก็ต้องขออภัยนะที่ผมถือกล้องมือสั่นนะ
ในโลนเวว่าอ้องว่องนะควายถ้วยเลย ดูแกกินใหญ่เลยอะพี่ เอฟ ซี
ใช่
แกไม่เองเองเองลองให้แกกินน้ำดิเขาติดคออะไรมั้งแหละแกไม่รู้จักน้ำหรือเปล่า เปิดเปิดน้ำให้แกดิ
อ่ะ นะ
เอาป๊อบน้ำ
บะ
ใหญ่ป๊อบ
เอานะ เขาไม่สนใจเลย เขาไม่มองน้ำเลยพี่
ตัวเองปิดเลยเขากินไม่เป็นหรอ
ไม่รู้นะ
เขากินเป็นแต่พวกเหล้าหรือเปล่า
เนเวเชลเดอร์มา
แกเป็นกินเป็นแต่เหล้าอ่ะตัวมา
อืมใช่
你嘟噜哇，哦你的米给出呢？
ของกี้เท่านั้นแหละ
เออเชื่อได้
เพื่ออันนี้เชทาลู
ดามีวะ
นี่ของกี้เท่านั้น
เมดามีอันนั้น
เดี๋ยวคือผมก็คุยกันเรื่องไฟฉายนะ พี เอฟ ซี ไฟฉายสว่างไม่พอ
เนี่ยไม่นะมีเยอะเพิ่นเราก็ไล่อย่าโหลดโต๊ะโตเราก็ไล่
ดีเชเดอร์แหละชิว
กันไล่
แกกินใหญ่เลยนะบาส
อืมเดี๋ยวอย่างนี้เชียว
อร่อยไหมยายข้าวแบบเนี้ยอร่อยกว่าไก่ดิบๆไหม
เขาไม่พูดเลยนะ
กินนิ่งมากอ่ะแกมั่มใหญ่เลยนะพี่ พี เอฟ ซี ดูดิตักเอาตักเอาเลยอะไม่รู้หิวโหยมาจากไหนอ่ะ
โอ้มันละเกิดเออท่าละมีอ่องเอะ
โอ้ของจริงโอ้แกกัดกระดูกกับต้นมัน
ใช่พี่
กรึกกรึกเลยนะ
ใช่
เฮ้ยจริงดิ
ผมก็บอกอยู่
โอ้พี่พีเอฟซีฟันแกแข็งแรงมาก
เดี๋ยว
กัดเมื่อกี้ผมตกใจเลยกรึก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 เลยเรื่องจริงโอ้ยมาชิดามาแกทำอะไรวะโอ้นัว
ใหญ่ปะผมไม่รู้นะ
งงเลยมึงจะมึงได้ยินป่ะบาที่เขากัดกระดูกอ่ะคลึก
ได้ยิน
คลึกยังเดินมีเซอร์เฮ้ยควายถ้วยเกเลยอยู่อ่ะควายเท่ดูเนี่ยพูนะกาเชียต้นมัน
อืม
ผมก็บอกให้ต้นมันนะคอยระวังอย่าไปเชื่อใจแกร้อยเปอร์เซ็นต์
ยินดีนะอาสาอุ้ยมันเชื่อมั้ยเอาโอ้ย
เอออ๋องอุ้ยล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แกกินเสร็จมืดแกจะโยนถ้วยทิ้งเลยอะเบิร์ต
คือผมงงเลยตกใจอะ
เฮ้ยแกกินน้ำอะ
แกโยนถ้วยทำอะไร
ไม่รู้นะ
เอ้ย แกกินหมดเกลี้ยงเลยเหรอ
หมดเลย
ฮะ
หมดเลยพี่ดู
แกกินหมดเลย
พี่ดูดิ
อะไรกันครับเนี่ย ปอบกินข้าวหมดถ้วยพี่พีเอฟซี
งงเนาะ
เป็นไงอะมึงงงกันตาแตกเลยบัส
คือผมเคยเจอครั้งแรกนะครับ
มีที่ไหนอะปอบกินข้าวหมดถ้วย
เฮ้ยแกกินน้ำหมดแล้วเบิร์ต
ดู น้ำก็กินหมดขวด จะบ้า
ดูวีเฟอร์บูดูเลย
บ้าไปแล้ว
เอาไงดีวะเบิร์ต
ยายโอเคไหม โอเคเปล่า สัญญากับผมว่าจะไม่ทำร้าย ชาวบ้าน ผมจะเอาข้าวมาให้กินบ่อยๆยายโอเคไหม เลอด้วยเย็ดแม่เอ้ย
โคตรเท่
กินอิ่มเลอใส่กูด้วยบัส ก็ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพด้วยนะ
ใช่ครับ
พี เอฟ ซี
อ้าว
นอนเลยเป็นไงพวกมึงงง
นอน
ปอบกินเสร็จนอน
ทุกคน คือแบบกินเสร็จคือนอนเลย
นอน มึงเอาดิ
ทุกคนทุกครั้งนี้กินเสร็จจะทำงานนะอันนี้กินเสร็จนอน
ทุกครั้งกินเสร็จจะทำวิ่งมากันไล่กัดพวกผม
ใช่อันนี้คือนอนนะ
นอน พี พี เอฟ ซี
โคตรเท่
เอาสุด
แค่นี้ทุกคน
สุดจะทนเลยยายปอบกู
ปอบ แต่ว่าพวกผมก็จะไม่เข้าไปใกล้
ใช่
มาก แต่ก็เชื่อใจแกแล้วแหละ
แต่ไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ๋อแต่แกดีขึ้นเยอะนะ
ใช่
ถือว่าโอเคเลยนะเฟิร์ส
โหคิดพี่ต้องมาเจอตอนเขาเคลียร์กระดูกข้างๆเขาอะ
ใช่ไหม อ๋อดูแกรูปท้องเลยเบิร์ต อือหือ
อิ่มอิ่มตีพุงเลยยายตีพุงตีพุง
นอนแล้วไอ้ห่าโคตรเท่เลยยาย
ชูเฉยเลยยิน ก็ถ้าพวกผมพูดในคำที่ไม่สุภาพนะที่นี้ ด้วยเจตนาดีหรือไม่ดีก็ขออภัย พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
บางช่วงบางเวลาบางคำพูดก็อาจจะพูดเพื่อความบันเทิงนะครับไม่อยากให้ พี พี เอฟ ซี ดูรายการเคร่งเครียดเกินไปนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ก็ถ้าพูดไม่ไพเราะ อ่า เห็นเป็นเด็กก้าวร้าวอะไรก็ขออภัยณที่นี้กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้คือคุณยายของเราหลับไปเป็นที่เรียบร้อย
กินเสร็จ
ดีนะไม่กลนให้ฟังด้วย
ใช่กินเสร็จคือหลับเลยนะเบิร์ดนะ
ใช่
น่าจะอิ่มจริง
ใช่ก็คือข้าวโอ้โห
ยายอิ่มไหม
ถ้วยไปเริ่มอ่ะพี่ๆเพื่อนหมดเกลี้ยงอ่ะ
เอาตกลงกับผมก่อน ยายตกลงกับผมก่อน ยาย
ดูทุกคนดูดูพวกนะ
ตกลงกับผมก่อน
ดู
อ่ะ
ดู พุงเขาบี้หมดเลยนะเป็น
เอาไงดีวะเบิร์ดยายนอนแล้ว
ตกลงกับผมก่อนเร็ว ถ้าผมเอาข้าวมาบ่อยๆยายห้ามไปทำร้ายไก่ใครหรือว่าไปกินคนกินอะไรนะ
ยายไม่ฟังว่ะโกนแล้วอ่ะ
ยาย
นอนแล้ว เสียงโกนมึงไม่ได้ยินขอโคตรดังเลย
กินนอนเลยเอาไงพี่พี เอฟ ซี โอเคไหมยาย เดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยเอาข้าวเอาน้ำมาให้ยายนะ ผมขอยายอย่างเดียวนะ อย่าทำร้ายใครและอย่าทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน
ใช่
แค่นั้นเอง ยายก็ต่างคนต่างอยู่ถ้ายายหายเป็นปกติก็ผมก็ดีใจกับยายด้วยนะ โอเคไหมยาย ผมก็ช่วยอะไรยายได้ไม่มากช่วยได้แค่นี้ ต่างคนต่างมีหน้าที่นะยายนะ ผมก็ไม่ยุ่งยายละไม่รบกวนยายจะนอนพักผ่อนก็แล้วแต่ยาย นะครับ ก็โอเคพี่พี เอฟ ซี เดี๋ยวยังไงพวกผมก็จะขอตัวเดินทางออกจากตรงนี้ดีกว่าก็ปล่อยให้ยาย พักผ่อนไป นะครับ ขอดู โอ้แต่แกดีกว่าเมื่อก่อนนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ไล่ขั้วพวกผมแล้วนะ แล้วดูเสื้อผ้าชุดใหม่ที่เรามาให้บาส
อืม
คือแกใส่แบบดูสะอาดเอี่ยมมากขึ้นนะ พี เอฟ ซี ดูแลรักษาสุขภาพแล้วนะครับ โอเคครับไปเรา เข้าของ หมดเกลี้ยง
หมดแล้วทุกคน
น้ำก็หมดขวด
นี่นะ
ดู หมดเกลี้ยงแม้แต่ข้าวเม็ดเดียวก็ยังแทบไม่จะเจอ
อือหือ
สุดจริงคุณยายผม โอเคก็ยังไงเอายังไงผู้ผมขออนุญาตเดินทางออกจากนอกพื้นที่ก่อนดีกว่า
ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกลับ
นะครับพี่เอฟ
พี่บาส
ซี เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันภายนอกกันอีกทีหนึ่งนะครับ
พี่บาสแล้วก็น้องเฟิร์สเดี๋ยวผม ขอตัวเดินทางออกก่อน
ไป
ไปก็พวกผมทั้งสี่คนก็คือได้ออกมากันหมดแล้วนะเบิร์ดนะ
ครับผม
ก็เรา ก็เราทั้งสี่คนก็คือได้เอาข้าวมาให้ยายปอบนะพี่ๆเพื่อนก็จะมีผัดเผ็ดไก่แล้วก็น้ำเนาะ
ใช่ครับ
คือยายแบบพี่ๆเพื่อนกินแบบหมดเกลี้ยงเลยแทบจะไม่เหลือให้ผู้ผมเห็นสักกำเม็ดเลยนะ ก็น้ำแกก็กินแบบบี้เลยใช่ไหมต้นมัน
ใช่
น้ำก็หมดเกลี้ยง
อืมแล้วก็แกกินเสร็จก็คือเรียบร้อยครับหลับตีพุงแล้วพี่ๆเพื่อนทุกผู้ผมก็กินอิ่มกันเสร็จก็คือจะไปทำงานเนาะแต่ยายก็หลับก็โอเคคลิปนี้เราทั้งสี่คนก็ไม่มีอะไรมากก็คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่
ก็ต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนด้วยก็ก่อนจะออกไปพวกผมทั้งสี่คนก็ขอพี่ๆเพื่อนคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปถ้าพวกผมทั้งสี่คนไปทำคลิปที่ไหนผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติดตามกันด้วยนะ
ใช่ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอลาพี่ๆเพื่อนแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับเบิร์ด
สวัสดีครับ
เฟิร์ส
สวัสดีครับ
ประมาณ
สวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ